สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอ้อย อ้อยเจ็ดเดือนค่ะพี่น้อง ช่องเกษตรมือทำบ่ายธนาธรบุญอนาธรเนาะค่ะเนาะ บ่ โอ้ยจะเป็นแดดค่ะแดดแน่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ วันที่ยี่สิบเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะพี่น้อง ข่อยลอกกาบไม่ไหมแล้วข่อยก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะอันนี้อ้อยตัวสองเนาะค่ะเนาะ อ้อยตัวสองสุพรรณห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะมา ลอกออกเขาก็จะขาวจุนพูนยังสั่นล่ะค่ะแต่ว่า กอนี่ค่ะพี่น้องมึง กอนี่เขาอยู่ขอบแล้วเขาก็ถึกแดด แดดเขาสังเคราะห์ลายเขาก็เลยเป็นล่ำสีม่วงเนาะค่ะเนาะอันซุ่มอยู่ทางในเห็นบ่ ที่เขาว่าถึกแดดท้าแห้งๆสินะเขาก็จะ เป็นสีอันนี้แต่ว่าอ้อยตัวสองก็แตกหลายค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ นี่กอหนึ่งค่ะพี่น้อง กอหนึ่งแตกหลายก็อ้อยตัวแรกด้วยค่ะ บ่ นับกับสิหลายล่ำอยู่ค่ะกอนี้ แต่ว่าลักษณะของล่ำก็คือจะเล็กลงค่ะจะน้อยลงก็อ้อยตัวแรก แล้วก็ป้องก็สิบ่ห่างซ้ำ บ่บ่ยืดห่างแห้งซ้ำ ต่อแรกเนาะค่ะเนาะ บ่ แต่ก็ยังถือว่าห่างอยู่ค่ะเบิ่งมือ แต่ว่าขันปีขันต่อแรกก็จะยืดห่างแห้งกว่านี้นะ นะเปรียบเทียบกับมือก็ถือว่าห่างอยู่ค่ะแต่ว่า ล่างล่างล่ำกับสีโบหอดฝ่ามือเฮาปานใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคือลำเล็กลง ลำเล็กลง แล้วก็ ใส่ได้กอหนึ่งน่ะหนาขึ้นตามอายุของเขาเนาะค่ะเนาะ สำหรับอ้อยต่อสองนะคะเนาะพี่น้องพามาเบิ่ง อ้อยสุพรรณบุรีหาศูนย์เนาะค่ะเนาะ ต่อสองลอกกาบอ้อยค่ะพี่น้องบ่มีเวียกกับเขามาลอก ให้มันถือแสงแดดเนี่ยให้แสงแดดส่องเขามาลงข้างล่างเนาะค่ะเนาะกระโหลกบ้านเหลวหรอกทั้งนั้นยังเป็นสีหกอึงตึงอยู่ค่ะเห็นบ่เปรียบเทียบกันเลยเลยค่ะ อันนั้นยังบ่หลอกค่ะพี่น้องเบิ่งสิเป็นสีหกหกแดดก็ส่องลงมาบ่ได้หลายเด้ค่ะถ้าเฮาหลอกแล้วมันก็จะเป็นสีอัดลาดจังซั่นค่ะพี่น้องนะ สีอัดลาดส่งลวงไปดอกค่ะแดดก็สิส่องลงพื้นได้หลายๆเห็นบ่ ก็สิสังเคราะห์แสงได้ดีก็สิเฮ็ดน้ำตาลผลิตน้ำตาลอันนี้อ้อยเจ็ดเดือนค่ะพี่น้อง เจ็ดเดือนอีกเดือนหนึงก็สิคิดคิดว่า เดือนหนึงหรือว่าเดือนกว่าๆนี่ค่ะก็สิได้หีบขายแล้วพี่น้องตัวนี้ลูกค้ามาถามแซวอยู่ค่ะวันไหนสิได้กินน้ำอ้อยเขาหิวน้ำอ้อยแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำอ้อยมันมันมีมันมี มันมีเสน่ห์ในตัวมันจังไดมันก็ได้ขายนะคะ ผู้ได้กินก็ติดใจในรสชาติของเขาเนาะค่ะเนาะ หอมหวานเฮ็ดให้แบบว่าไม่เมื่อยมากมากินน้ำอ้อยจังสีมีแห้งหลายค่ะ มีแห้งหลายนี่ อันอันก็น้อยเขาก็บ่หักบ่หักออก นั่งอันก็หักนั่งอันก็บ่หักเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ ต่อสองเฮา ไม่เบิ่งคือ ลอกกาบอ้อยมีความสงสัยว่าเป็นหยังอ้อยคือเป็นสีม่วงอยู่กับมี คือกอเขาถ้าตัวใดเขาถึกแดดเขาก็จะเป็นจังซี่ค่ะกอนอกเลยค่ะเนี่ย มันอยู่ริมนอกหมู่มันเลยถึกอันนี้นะคะพี่น้องมึง ทั้งในกับบ่ทั้งในกับขาว ตามสไตล์ของเขาเราเนาะอ้อยสุพรรณหาศูนย์ทางนี้ค่ะพี่น้อง ทางนี้หกเดือนป้าที่โทรมาแดดแต่ หกเดือนยังบ่ลอกกาบค่ะพี่น้องมึงข่อยบ่ได้ลอกกาบ มันก่อนข่อยจังสิลอกเป็นน้ำอารมณ์เลยค่ะอารมณ์ดีกับเขาไปลอกอารมณ์บ่ดีกับขี้คร้านกับบ่เขาไปลอกค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็ลอกอยู่ ลอกบ่ทันแล้วแล้วนี่ก็ได้ เห็นเด้อค่ะ ก่อหลายแต่ว่า ล่ำล่ำหน่อยลง ล่ำหน่อยลงป่อง กะทีลง สีบอบ่ห่างคือต่อแหลกสินะคะ เห็นบ่แต่ว่าคุณภาพขับ ขับแก้วอยู่ค่ะเบิ่งค่ะสิได้หลายอยู่ สิได้หลายอยู่บ่ต้องห่วง ตอนนี้คือรอยอย่างเดียวคือรอยหีบน้ำขายลูกค้านะมาออกกันเลยค่ะพี่น้องลูกค้ามาถามหาอยู่เสมอว่า มันในสิได้กินน้ำอ้อยว่าซานโอ้ยคนก็อยากขายคือกันละค่ะแต่ว่า โอ้ยข่อยมันบ่ทันแก่โอ้ยข่อยอยากขายน้ำอ้อยคือหยังนี่ แค่หน้าบ้านเลยลูกค้ามาถามหานะคะพี่น้อง อันสิพายางมึง นี่ค่ะ ทางนี้ก็หลอกเราละ มื้อนี้สิแดดเนาะค่ะเนาะ แดดเอ็มแซมมึงเนี่ยค่ะ มีหอดอันมีหอดอ้อยอันอินเดียเลยค่ะพี่น้องเอ้ย เขาก็เฮ็ดไปแล้วเนาะเขาก็พันล่ำอ้อยมันเห็นบ่ค่ะ อันนั้นอ้อยอินเดีย <laughs> ลำหนึ่ง อ้อยอินเดีย มีอยู่สองกอกับพี่น้อง อันนี้ก็อ้อยอินเดียค่ะนี่เบิ้ง อันนี้ก็อ้อยอินเดียเนี่ย บอกก็พันล่องเบิ้งสะดอกเห็นบ่ สวมหัวเขาละในกอนี่ก็พันล่องเบิ้งหินนะประเทศอินเดียเขาเฮ็ดเนาะนะค่ะเนาะตัวนั้นพันไปพันมาคืออมล่มแองแทงแรงลงสันเนาะค่ะพี่น้องล่มกระยามัน นี่ค่ะ บ้านหาศูนย์ กะลำหน่อยลำใหญ่ซับกันไปแล้วพี่น้องเบิ้งแต่ว่าส่วนมากก็สิคือหน่อยกว่าเก่า หน่อยลงแล้วก็คอป้องคอสั่นเนาะค่ะเนาะ มา ตัวสองเนาะค่ะเนาะ ไร่อ้อยของเฮา เอามาให้เบิ่งซื่อๆค่ะช่วงนี้บ่มีสาระอีหยังดอก ก็สิให้เบิ่งแต่อัน อ้อยโลกกาบนี่ค่ะแล้วค่ะ เบิ่งสีสันของเขาเบิ่งนี่ค่ะ มันก็ดีอย่างหนึ่งคือบ่เสียเวลาไปปลูกอีกค่ะปลูกเทื่อนึงมันก็ได้ต่อที่สองแต่ว่าต่อที่สามเราก็ต้องมาติดตามอีกเทื่อนึงว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดเนาะค่ะเนาะว่ามันสิเป็นจังใด แต่ว่าต่อแรกมันก็มุก เนาะค่ะเนาะต่อสองมันก็บ่ปานมันก็ก็ถือว่างามอยู่เด้ค่ะถือว่าโอเคอยู่แทบจะบ่ได้ใส่ แทบจะบ่ได้ใส่อันฝุ่นเลยค่ะป้าเนี่ยเบิ่งดู อันนี้คือข่อยใส่ชีวภาพค่ะพี่น้องส่วนมากเดี๋ยวข่อยใส่เบิ่งเหงามันก่อน อันนี้เหงาเขาเนาะค่ะเนาะ ถ่ายลงไปให้ไก่เบิ่งไก่ๆเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เดี๋ยว เบิ่งอันนี้คืออันนี้ค่ะ เห็นบ่เม็ดน้อยๆเม็ดน้อยๆช่ำนี้นะคือ อัน ขี้กระเดือนค่ะพี่น้องใส่เดือนนะแม่ที่มันอยู่ทั้งล่างแล้วก็ขี้เขานะคะพี่น้องเห็นบ่นี่ขี้เขาเป็นก้อนเป็นเม็ดน้อยๆน้อยๆอย่างนี้นะคะพอเขาใส่ชีวภาพหลายใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้แทบจะบ่ได้ใส่ปุ๋ย เคมีเลยค่ะบ่แม่นว่ามีเลยเป็นเป็นไปสู่ก่อได้ค่ะพี่น้องมึงเด้ออันนี้ก็บ่ได้ เห็นบ่เนี่ย เม็ดน้อยๆจังซี่นะคะเนี่ย เม็ดน้อยๆจังซี่คือจังขี่ขี่อัน มูลไส้เดือนนะเมียค่ะพี่น้องเห็นบ่เนาะค่ะนางค่ะเล็กๆน้อยๆน้อยๆช่วงนี้คือมูลไส้เดือนเด้อค่ะเขาจะ พรวนดินให้อ้อยของเฮาอัตโนมัติเลยค่ะพี่น้องมึงดูข้างนี้ นี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่เนาะค่ะนั่นน่ะ เม็ดเล็กๆนะคะใส่เดือนร้ายเลยค่ะจังซี่ละค่ะ อันนี้คือมันเป็น ตอนตอนตอนแรกก็ยอมรับอยู่ว่าได้ใส่ปุ๋ยเคมีซับไปน้ำอยู่พอพืชมันก็ต้องการเคมีเด้อค่ะลังเทียสูตรสิบห้าเนาะค่ะเขาใส่แต่ว่าเขาก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ลงไปหลาย แล้วก็พ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซอยน้ำค่ะทั้งใบเห็นบ่มันก็เลยเห็นให้ผลดินเฮาดีค่ะมันก็เลยเฮ็ดขี้ให้ขี้กระเดือนนี่มาหมุนมาหมุนน้ำขี้ดินเฮ็ดให้อ้อยเฮางามค่ะพี่น้อง ใบเขานี่ซ้ำเลยค่ะ เขียวซ้ำเลยล่ะใบใบเขานี่งาม ก็บ่ได้ อีหยังหนักหนาเป็นน้ำดินน้ำค่ะแล้วเขาพยายามหาแบบชีวภาพมาใส่เนาะค่ะเนาะ เนี่ย ใส่ ลูกค้ากินก็จะได้ปลอดภัยนะบ่มีสารเคมีแล้วค่ะยาฆ่าหญ้าบ่หูจักหรอกค่ะบ่หูจักเพราะว่าบ่เคยสิคิดจะเอามาใส่เลยเห็นนะค่ะเบิ่งดูเบิ่งแต่หญ้า อันนี้ตะไคร่ นี่ค่ะหญ้าจังซี่ เกิดหลายค่ะพี่น้อง ปล่อยเลยเฮาก็ใส่ลอกกาบอ้อยลงมาให้มันทับถมหญ้าเห็นบ่ ทับถมหญ้าทั้งทางกันแท่หน้าจังซี่นะคะ เพื่อที่จะให้หญ้าบ่เก่งบ่บ่สู่อ้อยเฮาได้เนาะค่ะเนาะ สั่น ก็มีหญ้าอยู่ค่ะเห็นบ่หญ้าปนๆแซมๆอยู่นำจังซั่นน่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ว่า นี่ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งค่ะและ ช่องเกษตรมือทำของเฮาก็ได้เอาเรื่องอ้อยเจ็ดเดือนค่ะต่อสองมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ก็ได้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ